มีสถานที่แห่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตทุกชนิดถูกรักษาไว้ด้วยเพชรศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้รังไหมแห่งการทำลายล้างกำลังจะตื่นขึ้น
นี่มันที่ไหนนะ
อาณาจักรแห่งนี้ถูกปกป้องโดยผู้ปกครองของเรา DNC และพลังของเซเนอัส
เพชรอันนั้นต้องเป็นของพวกเรา
สองจอมโจรได้จู่โจมอย่างไม่คาดคิด นั่นแหละพลังของโปเกมอนเวทมนต์ ซาโตชิและเพื่อนๆจะสามารถจุดแสงสว่างของเพชรศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้หรือเปล่า และ มันกำลังจะตื่นขึ้นมาแล้ว
นั่นคือโปเกมอนแห่งการทำลายล้างเหรอ
เมื่อพลังแห่งการทำลายล้างตื่นขึ้น และพลังชีวิตจะหยุดยั้งมันได้ไหม
มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะ
พวกเราไม่มีทางยอมแพ้อยู่แล้ว
โปเกมอน XY The Movie รังไหมผู้ทำลายล้างและ DNC
แล้วก็ไปกันเลย พิกาชู นี่คือกุญแจอะไรกันนะ มาผจญภัยกับ DNC ในวันที่ 10 และ 11 มกราคมนี้กันนะคะ